ด่วนพิเศษทักษิณที่ สามแปด สามสิบแปด จาก สุไหงโกลกปลายทาง
กรุงเหรอ
กรุงเทพอภิวัฒน์ครับ โดยวันนี้ใช้เป็นหัวรถจักรอัล อัลสตอม
ออสตอม
อัลสตอมหรือน้าตอมนะฮะต้อมกับต้อมเจอกันนะครับรอบนี้
ฝาแฝดฮะ
สี่หนึ่งหนึ่งห้า กับ สี่หนึ่งหนึ่งสอง นะครับ ฝาแฝดนะฮะ มาแล้วครับอัลซอม อัลสตอมหรือน้าตอมหมายเลขโอ้โหฝาแฝดพี่น้องครับ สี่หนึ่งหนึ่งห้า กับ สี่หนึ่งหนึ่งสอง ครับโอ้โห โบพหหนึ่งศูนย์สองห้าครับ โบนอกหนึ่งศูนย์หนึ่งแปดครับ โบชทเก้าสิบเจ็ดครับ ท้ายดีครับท้ายดี เป็นโบนทปหนึ่งศูนย์เจ็ดสามนะฮะ
ท่านผู้โดยสารทุกท่าน สถานีรถไฟเมื่อขับไปถึงที่ว่า สถานีต่อไปจะ สถานีบริการท่านอีกขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวไว้โอกาสไว้เจอกันที่โกล